มาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่ สี่ ของฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ โดยลงเตะในคืนวันเสาร์ที่ สาม ตุลาคม หกสาม พร้อมทั้งอัปเดตอันดับตารางคะแนน และอันดับดาวซัลโวล่าสุดกัน เราไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ ณ ทรรศบอล ทีวี ในนัดที่ สี่ ของพรีเมียร์ลีกที่ลงเตะในคืนวันเสาร์ที่ สาม ตุลาคม มีลงเตะด้วยกันทั้งหมด สี่ คู่นะครับ เราไปไล่เรียงผลการแข่งขันกันตั้งแต่คู่แรก เชลซี เปิดบ้านเอาชนะคริสตัลพาเลซไปถึง สี่ ประตูต่อศูนย์ คู่ถัดมาก็ยิงเยอะเช่นเดียวกันนะครับ เอเวอร์ตันเอาชนะไบรตันไปถึง สี่ ประตูต่อสอง อีกหนึ่งคู่เป็นคู่ในตำนานนะครับ ลีดส์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง และคู่สุดท้าย นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะเบิร์นลีย์ สาม ประตูต่อหนึ่ง จากผลการแข่งขันทั้งหมดนะครับ เราไปต่อกันที่อันดับตารางคะแนนกันต่อเลยครับ อันดับตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกล่าสุด อันดับที่ หนึ่ง เอเวอร์ตันแข่ง สี่ นัด ชนะรวดมี สิบสอง คะแนนเต็ม อันดับที่ สอง เลสเตอร์ซิตี้ และอันดับที่ สาม ลิเวอร์พูลมี เก้า คะแนนเท่ากัน ส่วนทีมที่มี เจ็ด คะแนน ไล่ไปตั้งแต่อันดับที่ สี่ เชลซี อันดับที่ ห้า ลีดส์ยูไนเต็ด อันดับที่ หก นิวคาสเซิลยูไนเต็ด ส่วนทีมที่มี หก คะแนน มี สาม ทีมนะครับ อันดับที่ เจ็ด แอสตันวิลล่า อันดับที่ แปด อาร์เซนอล และอันดับที่ เก้า คริสตัลพาเลซ อันดับที่ สิบ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ มี สี่ คะแนน มาดูกันต่อที่ข้างล่างของตารางคะแนนนะครับ อันดับที่ สิบเอ็ด แมนเชสเตอร์ซิตี้ มี สี่ คะแนน ส่วนทีมที่มี สาม คะแนน ไล่ไปตั้งแต่อันดับที่ สิบสอง เวสต์แฮมยูไนเต็ด อันดับที่ สิบสาม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อันดับที่ สิบสี่ ไบรตัน อันดับที่ สิบห้า เซาท์แฮมป์ตัน และอันดับที่ สิบหก วูฟแฮมป์ตันวันเดอร์เรอร์ ส่วนอันดับที่ สิบเจ็ด เวสต์บรอมวิชอัลเบียน มี หนึ่ง คะแนน ส่วนทีมที่ยังไม่มีคะแนน อันดับที่ สิบแปด เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด อันดับที่ สิบเก้า เบิร์นลีย์ และอันดับที่ ยี่สิบ ฟูแล่ม ปิดท้ายกันเช่นเคยที่อันดับดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกล่าสุด อันดับที่ หนึ่ง ยังคงเป็นโดมินิก เคเวิร์ต ลูอิน จากเอเวอร์ตัน ยิงไปที่ หก ประตู ส่วนอันดับที่ สอง เจมี่ วาร์ดี้ จากเลสเตอร์ ยิงไปที่ ห้า ประตู ส่วนอันดับที่ สาม ร่วมมี สอง คนนะครับ ซองฮึงมิน จากสเปอร์ และนิวโมแปร์ จากไบรตัน ยิงไปคนละ สี่ ประตูเท่ากัน อันดับที่ ห้า แพทริก เบนฟอร์ด จากลีดส์ยูไนเต็ด ยิงไปที่ สาม ประตู ทั้งหมดนี้ก็เป็นผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่ลงเตะในคืนวันเสาร์ที่ สาม ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ส่วนโปรแกรมถัดไปจะลงเตะในวันอาทิตย์ที่ สี่ ตุลาคมนี้ก็มีลงเตะกันอีกหลายคู่นะครับ เราก็จะติดตามผลการแข่งขันของทุกคู่ แล้วนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆก็สามารถติดตามได้ที่ช่องของเราเช่นเคยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ลากันไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ